ผู้ชมครับมาดูอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับโดยมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับได้นำอุปกรณ์ขาเทียมที่จัดทำขึ้นจากการออกหน่วยบริการเคลื่อนที่ทำพิธีส่งมอบแก่คนพิการขาขาดในพื้นที่จังหวัดลำปางและจังหวัดใกล้เคียงครับ คุณผู้ชมครับศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีและประธานกรรมการมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพร้อมด้วยศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์นิเวศนันทจิต เลขาธิการมูลนิธิขาเทียมครับนำทีมคณะกรรมการผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ในส่วนงานที่เกี่ยวข้องครับลงพื้นที่ติดตามการดำเนินโครงการการออกหน่วยทำขาเทียมพระราชทานเคลื่อนที่ครั้งที่ 164 ซึ่งทางมูลนิธินะครับได้ออกหน่วยเปิดให้บริการจัดทำขาเทียมให้แก่ผู้พิการขาขาดทั้งในพื้นที่ของจังหวัดลำปางและจังหวัดใกล้เคียงที่อาคารหอประชุมจังหวัดลำปางครับ
จากการออกหน่วยให้บริการในครั้งนี้ค่ะมีคนพิการขาขาดทั้งในพื้นที่จังหวัดลำปางและจังหวัดใกล้เคียงขอลงทะเบียนเข้ารับบริการจัดทำขาเทียมใหม่กับทางมูลนิธิรวมจำนวน 75 รายและทำขาเทียมใหม่ให้แล้วเสร็จนะคะจำนวน 72 รายส่วนที่เหลือค่ะยังไม่สามารถดำเนินการได้เนื่องจากตอของขานั้นยังไม่พร้อมทำขาเทียมค่ะ
การมอบอุปกรณ์ขาเทียมดังกล่าวครับทางมูลนิธิครับมีเจตจำนงเพื่อต้องการให้การช่วยเหลือแก่ผู้พิการขาขาดแบบไม่คิดมูลค่าครับให้ผู้พิการครับที่สูญเสียขานะครับได้พ้นจากความทุกข์พ้นจากการเป็นบุคคลทุพพลภาพครับให้สามารถกลับมาเดินได้เพื่อให้ดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขมีโอกาสในการยกระดับพัฒนาคุณภาพชีวิตสามารถที่จะพึ่งพาตนเองและดำรงชีวิตประจำวันประกอบอาชีพให้ใกล้เคียงกับคนทั่วไปได้ รวมไปถึงนะครับสามารถที่จะช่วยเหลือครอบครัวสังคมและคนรอบข้างได้ด้วยครับ